ถนนสายมห3019 มุกดาหาร เชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า 61% ทางหลวงชนบทยันครับพร้อมจ่ายเงินเวนคืนให้ประชาชนส่วนที่เหลืออีก 25% ส่วนชาวบ้านที่ยังไม่มีการรังวัดที่ดินให้เร่งแล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อจะได้รับเงินเวนคืนส่วนที่เหลือ เผยครับว่าหลังสร้างเสร็จจะช่วยเพิ่มศักยภาพขนส่งระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เข้าสู่ประเทศลาว สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงชนบทสายมห3019 แยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ถึงบ้านบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งปัจจุบันก่อสร้างมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า61% ระยะทางรวม 14.211 กิโลเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 804.159 ล้านบาท มีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 และไปสิ้นสุดโครงการที่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ซึ่งใน 4 กิโลเมตรแรกของโครงการจะขยายถนนทางหลวงชนบทสายมห3019 เดิมจาก 2 ช่องการจราจรเป็นถนนขนาด 4 ช่องการจราจร โดยก่อสร้างเป็นถนนผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 4 ช่องจราจรไปกลับมีหลายทางพร้อมสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 4 แห่งติดตั้งไฟแสงสว่างและเครื่องหมายจราจรและสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยเมื่อโครงการดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์นอกจากจะเป็นเส้นทางสนับสนุน SEZ รองรับการเจริญเติบโตของเมืองมุกดาหารในอนาคตแล้วยังเป็นเส้นทางที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการขนส่งระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 สู่ประเทศลาวรวมทั้งยังช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดในตัวเมืองให้กับประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MTR ออนไลน์